สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ขอต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่รายการคุยโวโต๊ะเล็ก
วันนี้ก็อยู่กับพวกเราครับสองคนครับพิธีกรผมหนุ่มบระเบิดครับ
ผมกาโวพาวเวอร์เพย์ครับ
วันนี้ก็กลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้วครับประจำการเหมือนเดิม
วันนี้ก็ยังข่าวสารฟุตซอลเหมือนเดิม
อัดแน่นเต็มอรรถรสวันนี้มีเรื่องโอ้โหต้องบอกว่ามากมายครับในสัปดาห์
ทุกอย่างนะ
matchday ที่สอง
ครับผม
ของฟุตซอลไทยลีกโอ้โหเข้มข้น
ถูกต้อง
ผลการแข่งขันนี่ต้องบอกว่าบางคู่มีพลิกล็อกแหมต้องบอกว่าอืมสนุกนะครับโดยโดยเฉพาะพวกบรรดาทีมน้องใหม่เนี่ยโห
ถูกต้อง ครับผม ถูกต้องเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ล่าสุดล่าสุดในผลงานค่อนข้างดีเดี๋ยวเรามาเจาะลึกวิเคราะห์กัน
ก่อนที่เราจะไปสรุปผลการแข่งขัน นัดสัปดาห์ที่สองที่ผ่านมากาโว
ครับพี่
ก่อนอื่นเราต้องแสดงความยินดีกับ
ทีมชาติไทยครับ
ฟุตซอลทีมชาติไทยหญิงก่อน
อ่าตบมือครับนี
นี่ครับโอ้โห่
ซาวครับซาวซาวแบบ
ถูกต้องครับโอ้โห
แหม
ล่าสุดเป็นไงครับผลงาน
โอ้โหนี่ครับอ่ะอย่างรูป insert ขึ้นมานะฮะพี่หนุ่ม
ครับ
ต้องบอกว่าในเกมครับพี่เราตามหลังญี่ปุ่น
ถูกต้อง
ตลอด
แล้วก็ในช่วงต่อเวลาเนี่ยเรานำสามสองนะ
โอ้โห อ่ะใช่ครับตอนช่วงต่อเวลานี้มายิง
โอ้
สามสอง
เราก็
ลูกลูก สามสอง เนี่ยยิงลอดขาสามคนนะผู้เล่นญี่ปุ่นเนี่ยผมดูอยู่
ยิง ยิงแม่นมากนะ
โอ้โหต้องบอกว่าสุดๆจริงๆลูกนั้น
แล้วก็เราเกือบจะเป็นแชมป์เอเชียแล้วนะ
นิดเดียว
โอ้แล้วก็มาโดน
จะเกือบจะเป็นอยู่แล้ว
ตีเสมอ
ครับ
ในช่วงท้ายเกมของช่วงต่อเวลา
ครับผม
ทำให้จบเกมก็เสมอกันไปที่ สามสาม
ครับพี่
ต้องดวลถึงจุดโทษ
โอ้โหดีกา
โอ้แล้วก็ทางพอถึงดวลจุดโทษก็ต้องเป็นทางฝั่งญี่ปุ่น
อ่า
นักเตะแม่เนื้อสาวอ่อนของญี่ปุ่นเนี่ยก็เรียกว่าผู้สาวตัวตัวใหญ่มากนั่งดูไลฟ์สดอยู่โอ้โห
ที่ต้อง อาจ โอ้อาจจะมีประสบการณ์ในในแบบการชิงเนี่ย
ถูกต้อง
แบบคู่ชิงแชมป์เนี่ยมากกว่าเรา
ถูกต้องครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าไทยเนี่ยโหต้องบอกว่าประสบการณ์แต่ว่าต้องชื่นชมนะครับหัวจิตหัวใจของสาวๆไทยนี่ต้องบอกโห
โอ้ ถือว่ามาขนาดนี้ได้สุดยอดนะ
แม่ สุดยอดแต่ว่าจริงๆก่อนที่จะมาชิงเนี่ยถือว่าเขาพวกเขาประสบความสำเร็จไปแล้วเพราะว่าเราได้ผ่านเข้าไปเล่นในฟุตซอลโลกนะครับ
นี่ ก็เป็นเหรียญเงินนะ
อ่า
นี่ครับอันดับสองของเอเชีย
ใช่ครับผม
นี่ก็เป็นรองแค่ญี่ปุ่นทีมเดียว
เบอร์สอง
นี่ครับ
แม่เกือบจะเป็นเบอร์หนึ่งด้วยซ้ำ
ถูกต้องนิดเดียวนะต้องชื่นชมครับ
นิดเดียวนิดเดียวสนุกครับสนุก
นี่ในรูปก็ไม่ว่าจะเป็นท่านบิ๊กป๋อม
ครับผมคนกลางเลยฮะ
คุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลย์ท่านประธานพัฒนาฟุตซอลแล้วก็ทางฝั่งของฟุตบอลชายหาดด้วยนะ
ใช่ครับก็นี่ครับบินไปให้กำลังใจทุกแมตช์อยู่ด้วยตลอด
นี่ครับ ถูกต้องแล้วก็โค้ชโอ ที่พูดไม่พูดไม่ถึงไม่ได้นะ
โห คนนี้คนพูดถึงเยอะมากนะครับโค้ชโอ
โค้ชโอนะนี่นี่โค้ชโอ
ต้องบอกว่าแบบหืมการแก้เกมการวางแผนการจัดตัวผู้เล่นเนี่ยโอ้โหถือว่าโค้ชโอธนาธร สุดๆนะ
พี่นั่งดูถือว่าฟุตซอลหญิง
เป็นไงครับ
ในปีนี้นะ
ครับ
มีการพัฒนาดีมาก
ในด้านไหนบ้างครับ
นี่ขนาดลีกเรายังไม่ค่อยเข้มแข็งนะ
อ่า
ในเรื่องของทักษะฝีเท้าเนี่ยดีกว่า
ใช่ครับ
ชุดก่อนๆเยอะมากต้องบอกว่าปีนี้ถือ
ถือว่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะพี่
ไอ้ทางฝั่งโค้ชโอมและได้โค้ชโอมาเขาเรียกว่ามาคุมทีมด้วยแล้วก็มาใส่ความรู้ความสามารถของโค้ชโอที่มีอยู่เพราะโค้ชโอเป็นนักเตะระดับทีมชาติ
ครับ ครับพี่
ผ่านเวทีระดับโลกผ่านฟุตซอลโลก่มาหลายครั้ง
ใช ใช่
ทำให้โค้ชโอนำประสบการณ์ของเขาเนี่ย
ครับ
มาถ่ายทอดกับน้องๆนั้นแต่เสียดายนะจุดโทษเราแพ้กับญี่ปุ่นไปนะก็ถือว่า
ก็เป็นเรื่องประสบการณ์นะพี่
แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่
ครับ
เราก็ได้เข้าไปชิงแชมป์โลก
ใช่ครับ
นี่ครับในน่าจะไม่ทราบว่าน่าจะ ที่ช่วงไหนนะน่าจะเป็นปลายปีหรือช่วงไหนไม่รู้ที่ฟิลิปปินส์นะ
ครับ
นี่เราจะไปชิงแชมป์โลกกับนี่ครับโอ้หลายๆทีม
ก็ถือว่า
ถือว่าฟุตซอลทีมหญิงก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ใช่
นี่ครับเดี๋ยวเรามาติดตามฟุตซอลทีมชายบ้างทีมหญิงก็ไปชิงแชมป์โลกเลยนะ
ครับผม อ่าเขาไปแล้วนะชิงแชมป์โลก
นี่ครับที่ฟิลิปปินส์นะ
ครับผม
นี่ครับทีมชาติฟุตซอลหญิงก็เดินทางกลับสู่ นี่ครับบ้านเกิดเมืองนอนเรียบร้อย
สุวรรณภูมิ
นี่ครับก็เดินทางกลับที่ถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนี่ครับโดยมีท่านนี่ครับแหมหลายๆคนไปต้อนรับนะ
นะครับ นี่ ครับ
นี่เราก็ร่วมแสดงความดีกับฟุตซอลหญิงทีมชาติไทย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ คน ใช่เพราะว่าถือว่าประสบความสำเร็จมากครับ
โอ้ ครับเดี๋ยวเราจะไปกันที่ครับบทสรุปนี่ครับเขาเรียกว่า นัดที่สองของ นี่ครับเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ครับพี่
นี่สัปดาห์ที่สองของการแข่งขัน เอ็ม อี เอ ฟุตซอลไทยลีกสองพันยี่สิบห้า
ฟุตซอลไทยลีก ครับ
เราไปกันที่วันเสาร์เลยครับกาโวครับวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
คู่แรกครับในเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ นะ
ครับพี่เปิดหัวเลยครับ
ก็เป็น ศรีนครินทร์ นี่ครับแหมวิโรจน์ไอมาเน่นะ เปิดบ้านเสมอกับเกษมบัณฑิต เอฟ ซี ไปที่
หนึ่ง
สกอร์หนึ่งต่อหนึ่ง
ครับ
เป็นทางฝั่งของทีมเยือนนะ
ครับ
บุกมานำด้วยนะแบงคอก บี ที เอส กับธรรมศาสตร์ตาเลียน
ครับผม
คู่นี้เรื่องการแข่งขันนะ
อ่า
มีปัญหาทางด้านเทคนิคนิดหน่อย
ครับ
อันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเราไม่เจาะลึกแล้วกันถือว่า
เราเราเราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปแข่งกันอีกอีกเมื่อไหร่นะครับก็
เกิดจากอะไร อ่าถูกต้องก็ติดตามกันแล้วกัน
ข้ามไปที่คู่ที่สามเลยครับ
ครับก็เป็นบิ๊กแมตช์เลย
เป็นโอ้โห อืมใช่ครับห้าดาวประจำ
ที่สนามไอมาเน่สเตเดียมที่ปรานบุรีนะ
ครับ
แบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดครับ โอ้เปิดบ้านเสมอกับการท่าเรือสองต่อสอง
ครับ
เป็นทางฝั่งของแบล็คเพิร์ลนำตลอดนะ
ครับ
หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่งแล้วตัวสุดท้ายโอกาสท่าเรือนี่เป็นทีมที่ตายยาก
เกือบไม่มีแต้ม
เกือบไม่มีแต้มออกจากปราณบุรี
<laughs> ครับ
โอ้ตีเสมอได้ในช่วงหนึ่งวินาทีสุดท้าย
ใช่
ถือว่าเป็นหนึ่งแต้มสำคัญมากสำหรับการท่าเรือ บุกไปแบ่งแต้มกับแบ็คเพอร์ได้
เพราะว่าเกมนี้แบ็คเพร์ลต้องบอกว่าโอ้โหเล่นดีมากเล่นดีจริง
เล่นดีเล่นดีเล่นดีกว่า
เล่นดีกว่า
ยกระดับเกมดีกว่าแมตช์แรก
ใช่ครับ
พูดแบบตรงๆนะถือว่าเกมนี้ถือว่าแบ็คเพอร์เล่นดีมาก
ใช่ถือว่า อาจจะเป็นการที่พวกเขาอาจจะเจอกับท่าเรือด้วยนะแบบใส่เต็มสุดเลยนะ
ถูกต้องก็คือทีมใหญ่กับทีมใหญ่เจอกันแหละ
ถือว่าใส่สุดเลยเล่นในบ้านด้วยนะครับเสียงเชียร์แฟนบอลก็ทำให้พวกเขาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าวันนั้นเล่นด้วยความมั่นใจเลย
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
โอ้มีโอกาสที่จะเก็บสามคะแนนตอนแรกอยู่ในมืออยู่แล้ว
แล้วก็ แต่ก็ โดนท่าเรือเจ็บแสบ
โอ้ต้องชมแสบซวงเลยวินาทีสุดท้ายเลยครับพี่
ตีเสมอหนึ่งวินาที ถูกต้องครับก็จบเกมก็เสมอกันไปที่สองสองนะครับ
ครับผมแบ่งแต้มอีกแล้ว <laughs> คู่นี้
คู่นี้ก็แบ่งแต้มท่าเรือก็สองแมตช์มีสี่นะ
กับ
นี่ครับอ่ะไปกันที่คู่สุดท้ายของ วันเสาร์ที่เจ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ระหว่าง เอส แบ็ก นกรุงเทพกับกุ้งสายฟ้า สุราษฎร์ธานีโอ้โห
นี่ครับ
คู่นี้
คู่นี้เดือดจัดห้าลูก
นั่งพี่หนุ่มได้นั่งดูอยู่
ครับผมเป็นไงบ้างครับ
คู่นี้ต้องบอกว่าแหม ลูกเกมทั้งสองทีมนี่ค่อนข้างที่จะ สูสีแต่เป็นทางฝั่งของทีมเยือน
ครับ ครับ
สุราษฎร์เนี่ยทำได้ดีกว่านะคือออกนำไปเลยนะ สองศูนย์
ครับ
โอ้ในช่วงต้นครึ่งหลังนี่นะ วินาสิบวินาทีแรกยิงนำเป็นสองศูนย์
ครับ
แล้วเหลือประมาณสักถ้าจำไม่ผิดเหลือประมาณสัก เจ็ดแปดนาทีทางฝั่งของ เอฟแบกน้องกรุงเทพโค้ชเกมเนี่ย ทารินเนี่ยเขาใช้งัดแผนเด็ดเลย
ครับ
งัดแผนเด็ดคืออะไรรู้ไหมกาโว
ยังไงพี่
คือใช้แผน power play เลย
ก็คือว่าเริ่มเล่น power play ตั้งแต่ต้น
เมื่อตั้งแต่ประมาณ
หัววันเลย
เจ็ดแปด นาทีที่เหลือเวลาเหลือที่เหลือ เจ็ดแปด นาทีของครึ่งหลังเนี่ยโค้ชเกมทารินเนี่ยงัดแผนเด็ดก็คือ power play นี่ครับเติมตัวไปเล่นเกมรุกไปเป็นห้าคน
ครับ
แล้วก็ทำได้ดีด้วย
ก็ถือว่า
ต้องถือว่าทำได้ดีแล้วแหละถือว่าทำได้ดีเลย
เป็นจุดเปลี่ยนเลยนะพี่
เป็นจุดเปลี่ยนครับจากตามหลังสองลูก
กับ
มายิงสามลูกรวด
พลิกกลับมา
ชนะ สามสอง โอ้โหแบบ
เป็นสามคะแนนแรกนี่ชัยชนะนัดแรกของพวกเขาเลยใช่ไหมเนาะกรุงเทพ
ถูกต้องเอฟแบกน้องเทพแมตช์แรกก็เปิดหัวดีนะ
แมตช์แรกไปเสมอ
ไปเยือนทางฝั่งของเกษมบัณฑิต
อ่าก็นำก่อน
ก็
สองศูนย์ นะเกมนั้นอ่ะเหมือนเดิม
ถูกต้อง เหมือนเดิม
อ่า สองศูนย์
แล้ว นำก่อน สองศูนย์ แล้วก็โดน
ครับ แต่มาโดนตีเสมอแมตช์นั้น
แล้วก็แบ่งคนละหนึ่งแต้ม
อ่า
ส่วนเอฟแบกเนี่ย
ครับ
นี่น้องกรุงเทพถือว่าเป็นน้องใหม่ที่โชว์ผลงานได้ดีมาก
ใช่ยังไม่แพ้ใครเลย
คือเตะ สองแมตช์มีสี่แต้ม
อืม
ส่วนกุ้งสายฟ้าสุราษฎร์ธานีก็เตะสองแมตช์แมตช์แรกแพ้ท่าข้าม
ครับเจอหนัก
แมตช์นี้ บุกมาเยือนเอฟแบกน้องกรุงเทพแพ้อีก
แพ้อีกแพ้สองนัดติด
โอ้โค้ชต่อต้องไปปรับจูนกันใหม่เลยนะ
เก้าอี้นี่เริ่มแบบยัง
ยังยังสองแมตช์ยังไม่ยังไม่สั่น
ไม่ใช่คือต้องรีบต้องรีบเลยต้องรีบหา
ร้อนแล้วใช่ไหม เริ่มนอนแล้วใช่ไหม
หาจุดเปลี่ยนพี่หนุ่มเพราะว่าสองแมตช์ติดแล้ว
โค้ชต่อครับผม ถูกต้อง
นะ
ไปกันต่อวันอาทิตย์ที่สิบแปดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ
ครับ
คู่แรกครับราชภัฏเพชรบุรีเปิดบ้าน เอาชนะทางฝั่งของไวเวศิราชาไปหกประตูต่อสอง
หกประตูต่อสอง
โอ้
สกอร์
ต้องบอกว่าปีนี้ราชภัฏ
ถือว่าเด็กเจอเก๋านะ
ปีนี้ต้องบอกว่าราชภัฏเพชรบุรีเนี่ยโอ้โหน้องๆถือว่า
ใช่ไหมพี่
ฟอร์มโดยรวมนี่ถือว่า ค่อนข้างที่จะดีมาก สองเกมเนี่ยยิงไปทั้งหมดถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะแต่สิบสองลูกอะ
หก ครับ
ดูเกมรุกของพวกเขาดิ
เกมแรกเนี่ยพวกเขาเอาชนะราชนาวี
บุกไปชนะ อ้าว
สโมสรมาต้องบอกว่าเกมนั้นเนี่ยโอ้โหยิงระเบิดระเบ้อเลย
ถูกต้อง ยิงไปประมาณหกลูกเหมือนกันนะถ้าจำไม่ผิด
ครับเหมือนกันสิบสองประตู
และแมตช์นี้มายิงอีกหกลูกโอ้โห นี่ครับ
โอ้แล้วยิงไม่เกรงใจรุ่นพี่เลยนะ
ถูกต้องแล้วสอง
เพราะว่าโอ้โหนี่แหมแต่ว่าต้องชมต้องชมผู้เล่นของราชภัฏเพชรโหตัวผู้เล่นเนี่ยถือว่าอายุเฉลี่ยเป็นไงครับพี่หนุ่ม
ครับ ก็ไม่น่าเกินยี่สิบห้าปี
<laughs>
ตอนนี้ต้องบอกว่าราชภัฏเพชรบุรีชุดนี้
ครับ
เขาเรียกว่าก็คือเป็นเหมือน เนี่ยก็คือสมมติถ้าใครถ้าในความรู้สึกพี่ก็คือใครเรียนจบราชภัฏเพชรบุรีเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะส่งต่อให้กับสโมสรท้องถิ่นท่าข้าม
อ่า
ก็ประมาณนี้นะคือสมมติถ้าใครไปไปสมมติเรียนจบปริญญาตรีสี่ปีเนี่ย
ครับ
ถ้าเนี่ยนักกีฬาทั้งหมดเนี่ยที่เล่นสโมสร ราชภัฏเพชรบุรีอยู่เนี่ยตอนนี้เรียนอยู่กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี
ครับ
ถ้าใครเรียนจบสี่ปีปริญญาตรีถูกไหม
ครับ
ก็ถ้าคนไหนฝีเท้าได้ฝีเท้าถึงก็จะถูกดันไปอยู่กับห้องเย็นท่าข้าม
อืม
ก็ถ้าใครฝีเท้าไม่ถึงก็จะอยู่เขาเรียกว่าก็ไปให้โค้ชเลือกก่อน
อ่า
ถ้าฝีเท้าอยู่ได้ก็อยู่กับห้องเย็นท่าข้ามแต่ถ้ายังฝีเท้ายังไม่ถึงรุ่นพี่
ครับ ครับ
ก็มาเล่นบอลไปด้วยเรียนไปด้วย
ก็ถือว่าได้ทู
อ่า
in วัน เลยนะ
ถูกต้องก็พอจบจาก
อ่าได้โควต้านักกีฬานะพี่นะ
อ่าพอจากจากสี่ปีที่เล่นราชภัฏเพชรไปทดสอบไปถึงห้องเย็นท่าข้ามแล้วถ้าผลงานยังไม่เข้าตาโค้ชใหญ่ของท่าข้ามก็ แยกย้ายกันไปเติบโต
อ่าย้ายไปเติบโตนะครับ
นี่คือน้องๆราชภัฏเพชรบุรีนะก็ถือว่า
ครับ
สองแมตช์โชว์ฟอร์มได้สุดยอดมาก
สุดๆครับ
ยิงไปสิบสองลูกอ่ะโอ้โห
อือหือถือว่าเกมรุกเกมรุกนี่อื้อหือต้องบอกว่าจัดจ้านมากตอนนี้
เก็บหกคะแนนเต็ม เกมลุกอ่ะอยากจะรู้ว่าใครจะหยุดเขาอยู่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวต้องมาดูว่าแมตช์ต่อไปเขาเจอใครนะ
น่า
นี่สำหรับสโมสรราชภัฏเพชรบุรีนะก็เปิดบ้านเอาชนะไวเอศรีราชาไปแบบเขาเรียกว่า
สุดมัน
สุดมันแล้วก็มาขาดในช่วงท้ายๆช่วงที่ไวเอศรีราชาตีพาวเวอร์เพย์
ครับ ครับผม
ก็มาโดน
ไวเอศรีราชานี่เป็นทีมที่ตี power play เนี่ย
อืม
คือถ้าไม่ไม่ได้
ครับ
ก็ก็โดนไปเลย
ถูกต้อง
แหมเขาเป็นทีมที่แบบกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้ว
ถูกต้องครับแม่คุณวราวุฒิวุฒิบอกว่าพี่หนุ่มเสื้อสวยจังครับ
นะครับ ธรรมดาครับ
นี่โอ้เสื้อยังไม่มีขายนะพี่หนุ่มมีก่อนเลยเนี่ย
ไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
อ๋อสั่งซื้อบริษัทเทสสามโดยตรงอะ
คุณ
<laughs> เราต้องทำงานต้องมีเสื้อหลีกใส่
อ่า อ่าใช่ใช่ใช่ครับถ้าทีมไหน
ใช่ป่ะอืม
มีเสื้อก็ส่งมาให้พิธีกรสองท่านนะครับ
ถูกต้องครับผมอ่ะ
อ่า
แล้วไปกันคู่ที่สองครับ
อ่าคู่นี้เป็นห้องเย็นท่าข้ามครับแชมป์เก่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของนนทบุรีครับพึ่งพิฆาตโอ้โห
คิลเลอร์บี
คิลเลอร์บี
ไม่ไหวคิลเลอร์บี
ไม่ไหว เกมนี้
ต้องบอกว่านนทบุรีเนี่ยเวลาเยือนเนี่ยนะ
ครับ
เขาเล่นไม่ค่อยดีไม่เหมือนเล่นในบ้านต้องบอกพูดตรงๆนะกาโวนะ
เหมือนคนละทีมเลยนะพี่
เออ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แมตช์แรกอ่ะเขาเปิดบ้านกว่าที่บูเวฟชลบุรีจะมาเอาชนะได้นี่
นนทบุรี ครับ
คือจับเลยนะ
สุดๆครับเกมนั้นเกือบไม่ได้สามแต้มเลย
โอ้แต่ ถูกต้อง
อ่า
แต่นี่ครับบุกไปเยือนทางฝั่งห้องเย็นท่าข้ามแชมป์เก่า
ใช่
โอ้โหเป็นไงครับ
แล้วโอ้โหตัวผู้เล่นต้องบอกว่าเต็มสูบท่าข้ามวันนั้นนี่
ฟูลทีม
ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นครบแล้วก็โอ้โหชุดหนึ่งชุดสอง
เป็นไง
โอ้โหต้องบอกว่าเต็มระบบจริงๆเกมลุกนี่มาจากทุกที่ทุกทางโอ้โหรับมือต้องบอกว่าหลังจากโดนประตูเร็วไปในครึ่งแรกนะครับ
อ่า ครับ อืม
รูปเกมก็เลยกลายเป็นฝั่งท่าข้ามที่ต้องบอกว่าบทหนักเลยบทโอ้โหทั้งเกมเลยเกมนั้นก็เอาชนะไป
อ่า ถูกต้อง ต้องบอกว่าปีนี้นนทบุรีเนี่ย เขาดันผู้เล่นเยาวชนขึ้นมาเยอะด้วย
อ่าใช่ครับเป็นอีกหนึ่งจุด
มันก็อาจจะเจอเกมที่ระดับ
ระดับสูง
เขาเรียกว่า แชมป์ไทยแลนด์ลีกเนี่ยโอ้โหมันเกี่ยว
ใช่ มันสุดๆครับ
มันอาจน้องๆปะทะไปเลยด้วยเวทด้วยอะไรมันก็อาจจะทำให้น้องเขาเรียกว่า
ด้วยเวทสภาพร่างกายด้วย
ใช่ใช่เพราะมันเริ่ม
ใช่ครับ
แล้วโปรแกรมจะเริ่มเตะถี่แล้วเตะตีแล้วมันก็จะเริ่มจะโปรแกรมน้องๆถูกต้อง
ใช่ครับ โอ้แล้วไปเจอกับท่าข้ามนี่โอ้โหตัวผู้เล่นระดับแหมต้องบอกว่า top top ของลีกนะครับ
ใช่ก็ผมปรากฏว่าครับพวกยินตะครับเปิดบ้านชนะไป หกประตูต่อศูนย์เลยนะแล้วสิ่งสำคัญนะ
มี ครับ
ไอ้สโมสรห้องเย็นท่าข้ามเนี่ยเตะไปสองแมตช์
ครับ
ยิงไปเก้าลูก
ครับ
เขาไม่เสียประตูให้ใครเลย
ถูกต้องครับนี่คือ
แมตช์แรกชนะบุกไปชนะ สุราษฎร์ธานีมา สามศูนย์
สามศูนย์
และแมตช์นี้ชนะหกศูนย์
ครับ
นำจ่าฝูงเลย
ครับเพียวๆเลยลูกได้เสียนี่แกบวกเก้าเลย
นี่ครับสำหรับ ถูกต้อง
ตามตีคู่กับราชภัฏเพชรนะ
ถูกต้อง
เพียงแต่ว่าลูกได้เสียนี่อาจจะดีกว่า
ทางฝั่งของห้องเย็นท่าข้ามดีกว่า
ครับผม
แล้วไปที่คู่สุดท้ายของวันอาทิตย์เลยครับกาโวครับ
ครับ
ก็เป็นการแข่งขันระหว่างครับบูเวฟชลบุรีกับสโมสรราชนาวีครับ
ครับ
ผมปรากฏว่าครับแม่บูเวฟชลบุรีก็เปิดบ้าน เอาชนะทางฝั่งราชนาวี เอฟ ซี ไปสี่ประตูต่อสอง
สี่ประตูต่อสอง
ก็ถือว่าไม่ ง่ายแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่
อ่า
สำหรับเกมนี้ของบูเวฟชลบุรีก็
แต่ ราชนาวีเกมนี้ถือว่าตัวผู้เล่นพร้อมกับเกมแรกนะครับ
ถูกต้อง
ได้ผู้เล่นที่ติดโทษแบนนะครับแล้วก็ใช่เจ้าเตี้ยปิยนัทกลับมาฟาดินวิภูสนะกลับมาก็ถือว่าเกมมาดูดีขึ้น
ถูกต้องตัวเตี้ยปิยนัทเนี่ยอ่า อ่าฟาดิน ถูกต้อง ฟูลทีม ถูกต้อง
จากเกมแรกที่ไปแพ้ให้กับทางด้าน
เพชรบุรี
ราชภัฏเพชร
ถูกต้อง
เกมนั้นนี่ต้องบอกว่าขาดตัวหลักเยอะ
โอ้ขาดตัวหลักสามคน
โหแล้วตัวแบบตัวแบกเลยพี่
ถูกต้องเขาบอกว่าขาดฟาดินเหมือนขาดใจ
ครับ อืมเพราะว่าโอ้โหต้องบอกว่าเป็นตัวบั๊กเลยของราชนาวีนะครับ
ราชนาวี ถูกต้อง เกมนี้ก็บูเวฟก็เปิดบ้านชนะไปแบบว่าไม่ยากเท่าไหร่
ไม่ยากเท่าไหร่
ก็ก็
แต่ก็อาจจะยิงไม่เยอะนะแต่ก็แบบเพราะว่าก็สู้กันสนุกนะครับคู่นี้
ถูกต้องก็ชนะไป สี่สอง
ครับ
ทำให้บูเวฟชลบุรีนี่ก็สองแมตช์ก็ มี
หกแต้มเต็มเหมือนกัน
หกแต้มเต็มเหมือนกันนะ
เพราะว่าเกมแรกไปชนะคิลเลอร์บีมา
ถูกต้อง
อ่า
ก็นี่คือบทสรุปของ นี่
Matchday ที่สอง
matchday ที่สองของการแข่งขันฟุตซอล เอ็ม อี เอ ฟุตซอลไทยลีกของเรานะ
ครับพี่
ก็นี่คือทั้งหมดก็เจ็ดคู่
ครับ
ยกเลิกไปหนึ่งคู่
เหลือหก
เหลือหกคู่ก็จบกันไป
ครับผม
นี่ครับแล้วนี่ก็โปรแกรมการแข่งขันสัปดาห์หน้า
อืม
สัปดาห์ที่ถึงเนี่ย
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะคู่แรกวันที่ยี่สิบสี่นะ
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปวิเคราะห์ช่วงท้ายนะเกษมบัณฑิต
ครับ
เจอกับแบงคอก บี ที เอส
ครับ
แล้วก็คู่ที่สองนี่ครับหกโมงเย็นนะ โอ วาย เอฟ เอ เจอกับบูเวฟชลบุรีโอ้คู่ที่สามนี่น่าดูนะ
<laughs>
โอ้โหการท่าเรือ เอส เอ็ม ครับเปิดบ้านเจอกับ
เดี๋ยวเราอ่ะคู่นี้เดี๋ยวขอเจาะลึกเลยพี่
น้องใหม่ เออ เดี๋ยวเราไปพูดตอนช่วงท้ายอ่ะ
คู่นี้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามีผู้ช่วยด้วย
โอ้การท่าเรือ เอส เอ็ม ครับเจอกับราชภัฏเพชรบุรีสุราษฎร์ธานีเจอกับมสวมสวไอมันเน่
<laughs> ครับ
หรือว่าศรีนครินทร์ครับไอมันเน่
ครับผม
สองทุ่มครึ่งแล้ววันที่ยี่สิบห้าครับเป็นทางฝั่งของราชนาวีคู่แรกเจอกับห้องเย็นท่าข้าม
อือหือ
และราชนาวีขาดตัวหลักไปสองคนนะ
ครับ
เจ้าต่องวรการนุชละออกับฟาดินมิภูชนะ
โอ้โห แล้วต้องมารับ
แล้วมารับทีมแชมป์อีกโอ้โห
โอ้โห ต้องมาเจอ โอ้โห เจอฟอร์มทีมฮาราข้ามมีฟอร์มร้อนแรงจัดๆ โอ้โห ยังไม่เสียประตูด้วย
ถูก ถูกต้องครับแล้วก็
ก็ถือว่าหนักทีเดียว
แล้วก็คู่ที่สอง สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นครับธรรมศาสตร์ตาเลียน
อันนี้ถือเป็นบิ๊กแมตช์ไหมคู่นี้บิ๊กแมตช์ไอ้มันนี่
บิ๊กแมตช์ไอเมเน่เลย แล้วต้องบอกว่าคู่นี้เจอกันไม่เคยยอมกัน
ก็ถือว่าแหมก็เจอกันเจอกันบ่อยซ้อมบางทีก็มีมีอุ่นอุ่นเครื่องกันอะไรบ้างอะไรนะครับก็พอรู้กันอยู่
อ่าถูกต้อง ซ้อมสนามเดียวกัน ก็ธรรมศาสตร์ตาเลียนก็เจอกับแบล็คเพร์ลยูไนเต็ด
ครับ
แล้วก็สองทุ่มครึ่ง
ปิดท้ายด้วย
นนทบุรีเจอกับเอสแบคนกรุงเทพ
อือหือ
ถือว่าเป็นเวลาเก่งเก่งของเอสแบคนกรุงเทพนะเพราะเขาเตะสองทุ่มครึ่งมาแล้วสองแมตช์
ครับ โอ้ ผลงานดีตลอด
แบบนี้มาที่สาม
ครับไม่รู้ใครจัดโปรแกรมเนี่ยเตะดึกตลอด
เดี๋ยว เออ
อาจจะแบบเช้าเช้าน้องน้องยังไม่เลิกเรียน
ให้น้องใหม่ฮะ น้องยังไม่ตื่นยังไม่เรียน
ยังไม่ อ๋อโอเค
อ่าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู เอ็ม วี พี เอ็ม วี พี ก่อนอ่า เอ็ม วีพีก่อนเอ็ม
ครับ อ่า
วี พี ก่อนไปที่ เอ็ม วี พี ก่อนนะ
อ่าโปรดิวกระตุกมานิดนึงนะครับ บอกว่าพูดนานเกินไปแล้ว
อ่า เออ
นะครับ <laughs> ครับผม
เอ็ม วี พี ที่หนึ่ง นี่คนแรกก็คือเจ้าเต่านะ
อ่าวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์
นี่เนี่ย ก็ได้ เอ็ม วี พี ในแมตช์ที่
ท่าข้าม
ชนะกับชนะนนทบุรีไป
ครับ
อ่านี่คือเจ้าเต่าวรศักดิ์ก็ถือว่าทีมชาติไทยอ่ะคงเส้นคงวาฟอร์มการเล่น
ครับ ถูกต้องครับ
ก็ไม่มีอะไรมากมายก็คือฟอร์มเขาโดยรวมก็ถือว่าปีที่แล้วปีนี้ก็ถือว่ายังคงเส้นคงวาอยู่
ครับ
สำหรับเจ้าเต่าวรศักดิ์ศรีหลังไพโรจน์อ่ะไปดูคนที่คนที่สองครับนี่
นี่ในแบบที่เตะบอลได้
นี่ครับเปิ้ลปทุมราชไม่ใช่เตอร์ปานันกิติปานุวงศ์
<laughs> อ่า ครับ
ของบูเวฟชลบุรีก็เป็น man of the match ในแมตช์ของ บลูเวฟกับราชนาวีนะ
ครับพี่
ก็ถือว่าเจ้าเตอร์ปีนี้ก็เขาเรียกว่าหายจากการบาดเจ็บแล้ว
อ่า
แล้วเรามาดูว่าปีนี้เขาจะ
เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ไหม
ถูกต้องครับน่าจะเป็นกำลังหลักของทีมแล้วก็กำลังหลักทีมชาติไทยต่อไปว่าปีนี้น่าจะกลับมาฟิตเกินร้อยแล้วก็มาที่ผ่านมาก็โชว์ฟอร์มไม่ดีด้วย
ใช่ ครับพี่
ก็เป็น man of the match ไปนะนี่เจ้าเตอร์ปานากิติพานุวงศ์ แล้วไปที่คนที่สามครับ
ก็
ก็จะเป็นทางฝั่งของนี่
นี่
เจ้ามิวครับธนวัฒน์เกิดบางระจัน
อืม
นี่ครับในเกมบิ๊กแมตช์นะ
จังหวะยิงนี่สุดสวยเลยพี่
โอ้โหเป็นไง สวยมากนะ
โอ้ยิงไม่ต้องเซฟเลย
นี่ครับ ในเกมคู่ระหว่างแบ็คเพอร์กับการท่าเรือนะ
ครับ
เจ้ามิวก็เคยมีในชื่อทีมชาติด้วยนะ
อืม
ในชุดที่ถ้าจำไม่ผิดนะอันดับสามชิงแชมป์อาเซียนที่โคราช
ครับ
นี่เจ้ามิวธนวัฒน์เกิดบางระจันนะก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งคน
ผู้เล่นที่น่าจับตามองเนาะ
ที่ในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะ
ใช่
ถ้ารองจากมูฮัมเหม็ดก็จะเป็นธนวัฒน์อย่างเงี้ยนะ
อืมครับ
อ่านี่ก็คือธนวัฒน์เกิดบางระจันแมตช์แมตช์ในแมตช์
เล่นสไตล์แบบกองหน้าตัวเป้านะพี่
ที่ ถูกต้องถูกต้อง
หน้าเป้าพลิกโอ้โหพิง
พิงบอล ยิงบอลคม
ก็ลูกลูกลูกสองใช่ไหม
อืม
ลูกสองที่พลิกกองหลังเนี่ยแล้วโอ้โหหลุดเข้าไปยิงเบี่ยงแปรเข้าสามเหลี่ยมเนี่ย
ถือว่าปีนี้การพัฒนาการของเจ้ามิวคือเรื่องการยิงบอล
ครับ
ยิงบอลดีขึ้น
อือหือ
พี่หนุ่มดูแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองหน้าที่จะตัดตามมองในปีนี้นะ
ถือว่าน่าจะ น่าจะ ปีนี้มาช่วยทางด้านแบ็คเพร์ลผลิตสกอร์
ถูกต้อง
นะครับ
อ่ะไปที่นี่ นี่ครับคาร์บอม
ขาบอม
สุทธิชัย ภาคสันเทีย
ครับ
นี่ต้องบอกว่าโอ้โหนี่เป็นกำลังหลักของ มหาลัยนอกกรุงเทพจริงๆนะ
ครับ
เพราะหลังจากที่มหาลัยนอกกรุงเทพเอสแบคนอกกรุงเทพเนี่ยขาดเจ้าสอนภพธรปัทวีให้กับบูเวฟชลบุรีไปเนี่ย
บูเวฟ
ก็บรรดาแฟนบอลเขาบอกแล้วใครจะมายิงให้กับเอสแบคนอกกรุงเทพ
ความ ครับ
โอ้เกมนี้ต้องบอกก่อนนะได้เอกธนามาก็จริงแต่ กองหน้าบราซิลเนี่ย เขาเรียกว่ายังเขาเรียกใบ อะไรสักอย่างเนี่ยเอกสารหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
Work Permit
เอกสารอะไรสักอย่างเนี่ยยังยังไม่ครบ
ครับ อืมเรื่องเอกสารยังไม่เรียบร้อย
เลยไม่สามารถลง อ่ายังไม่สามารถลงแมตช์นี้ได้ก็เป็นนี่แหละทั้ง
ใช่ พี่อุ้ยยังไม่ให้ลงเอออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> ก็เป็นทางฝั่งของคาร์บอมเนี่ย
ครับ
สุทธิชัยภาคสันเทียเนี่ยนะ
ครับผม
ยิงสองประตู
อือหือ
ช่วยให้กับทางฝั่งของเอสแบงก์กรุงเทพเนี่ยกลับมาชนะ สุราษฎร์ธานีโอ้แบบเหลือเชื่อนะและเป็นสามแต้มได้
พลิกกลับมาโหต้องบอกพลิกนรกเลยเกมนี้
โอ้โห น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์จริงๆ
ถือว่าสองทีมที่ขึ้นมานะพี่เท่าที่ผ่านมาสองเกมเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้โหผลงานต้องบอกว่าน้องใหม่นี่ไฟแรงจริง
เป็นไง ถูกต้อง
ทำให้ทีมที่อยู่มาเก่าๆเนี่ยโอ้อย่างสุราษฎร์เกมนี้โอ้โหต้องบอกว่าเจอ
อืม
นำก่อนสองศูนย์ใครจะไปเชื่อพี่
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้โหกลับมาแพ้สามสองเฉย
นี่ครับก็แม้แต่แมตช์นี้ก็เป็นทางฝั่งเจ้าคาร์บอมนะ
ครับเบ
สุทธิชัยภาคสันเทียนี่ครับผู้เล่นหมายเลขเก้าของเอฟแบงก์กรุงเทพ
ครับ
อ่ะแล้วไปกันอีกหนึ่งคนครับนี่โอ้โห
นี่
ชั่วโมงนี้ไม่พูดถึงไม่ได้
กับ
ปีนี้น่าจะเป็นปีทองของเขาแล้ว สำหรับเจ้าอิบบา ธนทรเหล็กเนียมเด็กหนุ่มจากพัทลุง
ครับพี่
นี่ปีนี้รับบทสวมปลอกแขนกัปตันทีม นี่แหมเอาแบบ
ฉายาอะไรนะพี่
อิบบา
อื้อหือ
อิบและอิบบาดูครับโอ้โห
แหม
action ท่าดีใจแมตช์นี้ยิงสองลูกนะ
สไตล์ ครับ
ลูกแรกยกข้ามตัวบังกัด ลูกที่สองนี่ซัดด้วยขวาเต็มข้อ
ครับ
สองลูกที่แตกต่างกันเลยนะ ลูกหนึ่งคลาสสิกลูกหนึ่งคมกริบ
ต้อง ใช่พี่
ปีนี้อยากจะเห็นรายชื่อทีมชาติ นี่ครับน่าจะมีธนาธร
พี่ฟันพี่อันนี้พี่พี่ฟันไว้ไหมฟันไว้ไหมอันนี้
ถ้าฟอร์มสองแมตช์ที่ดูการเล่นเนี่ยนะ
ครับ
ฟอร์มของอิบบาถ้ารักษามาตรฐานแบบนี้ไปนะ
ครับ
จนถึงพักเล็กเนี่ย
ครับ
จะมีทัวร์นาเมนต์ทีมชาติเนี่ยถ้าฟอร์มแบบนี้ ต้องมิเกลต้องเรียกอิบบาลงไปทดสอบทีมชาติบ้าง
อ่า
ถ้าฟอร์มแบบนี้นะตอนนี้ถึงเวลาเขาแล้ว
ครับ
เรื่องความเร็วเรื่องการยิงประตูทุกอย่างอิบบามาครบหมดแล้วความแข็งแรงดูกล้ามแขนกล้ามขาไง เริ่มมีแล้วเริ่มแข็งแรงแล้วถือว่า
ใช่ครับ อยู่
ปีนี้
อย่างที่พี่หนุ่มบอกเลยอยู่ที่ความเสมอต้นเสมอปลายของฟอร์มเขาละ
ถูกต้อง ก็คือสองแมตช์แรกที่เราดูเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีมากโดดเด่นเลย
โดดเด่นเลย โดดเด่นเลย
แล้วรับบทสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วย
ครับ
ถือว่าฟอร์มโดยรวมนี่โดดเด่นมาก
ครับพี่
ถือว่าเป็นกำลังหลักของราชภัฏเพชรบุรี แบบว่าสุดๆอ่ะต้องบอกว่าปีนี้ถือว่า
อ่าถือว่าเป็น
ฟอร์มโดยรวมของอิบบาสองแมตช์แรกนี่ถือว่าสุดยอดมากเปิดถั่วได้ดี
ถือว่าฟอร์มดีกว่าโอเว่นอีกนะ
โอ้โหโอเว่นเงียบไปหน่อย
โอเว่นยังเงียบๆอยู่นะสองแมตช์ผ่านมาเนี่ย
ถูกถูกถูก ใช่ใช่
ผมยังมองว่าโอเว่นที่ว่าเอ้ย
ถูกต้องทุกคนอ่าถูกต้อง
คนจับตาดูคนจะไปเพ่งเอ้ยต้องโอเว่นจะยิงจะยิง
ใช่ใช่ใช่
โอเว่นนี่กลายเป็นเหมือนกลายเป็น
คือ เหมือนอย่างกาโวบอกทุกคนเนี่ยหลังจากที่โอเว่นกลับมาจากห้องเย็นตะกร้ามเนี่ย
ครับ
มาอยู่ราชภัฏเพชรบุรีเล็กหลังเนี่ยเล็กสองเมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ย
ครับ
มาถึงเนี่ยโอเว่นระเบิดฟอร์มเลย
อ่า
ฮอตเลยจนมีรายชื่อเข้าไปร่วมฝึกซ้อมทีมชาติด้วยนะ
ฮอตจัด คดีเดทเลยครับ
แล้วก็สุดท้ายก็หลุดออกมา
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นน่ะทุกคนจับตามองที่อย่างที่กาโวบอกเลยโอเว่นนินทาดา
โอเว่น อ่าเพราะ
มาดูว่าเฮ้ยต้องไอปีนี้
โอเว่นน่าจะกลับมา
เขาคือต้องยิงถล่ม
ยิง
ถล่มประตูแต่ไม่ใช่แบบนั้นนะเพชรบุรี
ไม่ใช่แบบนั้นใช่ครับ
เป็นทางฝั่งของเนี่ยเจ้าอิบบาที่
ครับ
ฟอร์มโดดเด่นกว่าใครเลยนะ
ใช่
เล่นทั้งในเรื่องเกมลุกนี่นะถือว่า เป็นเครื่องจักรสังหารของราชภัฏเพชรบุรีเลย
ครับ
นี่รับอิบบา
แต่แต่อ่าแมตช์แมตช์แรกนี่แมตช์แรกนี่ เอ็ม วี พี เป็นกองแก๊งนะผมจำไม่ผิด
อ่าศิลวิทย์
อันนั้นก็เล่นดี
ถูกต้อง
ถือว่าตอนเนี้ยโหบรรดาผู้เล่นอย่างที่พี่หนุ่มบอก
เพชรบุรีเขาเรียกว่าเขาเรียกบ่มบ่มบ่มมาเขาเรียกว่าสุกงอมและ
เพชรบุรีเป็นอีกหนึ่งทีมเลย แล้วมันมาสุกงอมพร้อมๆกันด้วยนี่โอ้โห
ถูกต้องโหน่ากลัวน่ากลัว
แหมเอาจับจับยากเหมือนกันเพราะว่าแบบเรื่อง
ถูกต้อง
อย่างที่บอกว่าวัยรุ่นเนี่ยแหมบางทีเรื่องสภาพร่างกายนะพี่ความสดความเร็ว
อ่า ถูกต้อง
นะครับมันถือว่าบางครั้งนี่แบบบางทีเนี่ยอย่างเกมเนี้ยพวกเขาเจอกับทางด้าน วาย เอฟ เอ ศรีราชา
ใช่
ตัวผู้เล่นของ วาย เอฟ เอ ส่วนใหญ่เนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะพี่
ถูกต้อง
อ่าแต่ก็เนี่ยเจอความเร็วความคล่องแท็กติก
สปีดบอลอะไรเงี้ยอ่า
อ่า speed บอล
แล้วความกระหายของนักกีฬา
เนี่ย ดู ใช่ ครับ
ทำให้เนี่ยเพชรบุรีก็ชนะไปแล้วก็ เอ็ม วี พี ก็เป็นของต้องฝั่งของ ธนทรเหล็กเนียม
ครับพี่อิบบาอย่างที่บอกนะครับ
นี่ครับ อ่ะ นี่ครับโรเบโตฟันเกาบอกว่าเป็นรองเซนสิงโสม ลูกครึ่งสี่สัญชาติ
โอ้โหนักเตะสามขา
นี่ครับ ไม่ใช่เซนสิงโสมเซนสมเซนสมสู่
กับ อ๋อสมสู่ดึกดึก
อ่าแล้วไปที่
อ่า
นี่โค้ชมอส
อือหือ
โค้ชยอดเยี่ยมนี่
ครับ
สลัน เพิ่มพูน
ครับพี่
โค้ชมอสปีนี้ต้องบอกว่าเปิดหัวได้ดีมากนะสำหรับบูเวฟชลบุรี
ครับ
สองแมตช์โค้ชมอสนี่ครับอยากจะถามโค้ชมอสนิดนึงนะถ้าวันไหนไม่ใส่สูทคุมทีมได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้า
เขาเป็น character พี่
ไม่ได้โค้ชมอสเขาต้อง character นี่
เป็น character อยู่ชลบุรีต้องใส่สูท
เป็น ถูกต้องถูกต้อง
ก่อนหน้านี้ก็ใส่สูท
ก็ถือ ใช่
อ่า
ก็ถือว่าก็ถือว่านี่นะทางฝั่งของโค้ชมอสสลัมเพิ่มพูนเนี่ย
ครับพี่
ถือว่าสองแมตช์คุมทีมกับบูเวฟชลบุรี
ครับ
ทำผลงานได้ดีนะเก็บไปหกแต้ม
เต็ม
อ่านี่ครับก็ถือว่า
ถือว่าไปเกาะกลุ่มหัวตารางอยู่ตอนนี้
เรา ถูกต้องบทสรุปวิเคราะห์เกมแต่ละแมตช์นะ
ครับ
นี่ครับของแมตช์ที่ผ่านมาก็เรียบร้อยแล้วก็ในเรื่องของ เขาเรียกว่านักเตะ เอ็ม วี พี แล้วก็โค้ชประจำยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ก็จะประมาณนี้
ก็ถือว่า ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครบแล้ว และต่อไป ตอนนี้แขกรับเชิญเรา
กินน้ำจนปวดฉี่แล้ว
รอนานแล้ว
รอนานแล้ว
อ่ะ
นะครับ
สามารถติดตาม ที เอส พี ThaiSportPlus ทาง Facebook YouTube TikTok และ ไลน์ Official ที เอส พี ThaiSportPlus ติดต่อโฆษณาได้ทาง